เอาละเอายัง
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมชื่อนายนราวิชญ์ ถวิลนอกอยู่แผนกช่างกลโรงงานครับ
ผมนายสุริยะ นพเคราะห์อยู่แผนกช่างกลโรงงานครับ
ผมคณิตสรณ์ รุ่งแจ้ง อยู่แผนกช่างโรงงานครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องสีข้าวโพดครับ วัสดุที่นำมาใช้ครับมีดังนี้นะครับ
เหล็กฉากครับ ตั้งขึ้นมาให้ได้ความสูง เจ็ดสิบ ความกว้าง หกสิบ ครับ
ส่วน เหล็กที่นำตีมาตีปิดนะครับเป็นสังกะสีครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกเมล็ดข้าวโพด ส่วน ข้างหลังจะเป็นทางออกฝักครับ ส่วนนี้นะครับนี่เป็นทางใส่ข้าวโพด และนี่เป็นตะแกรง เอาไว้เวลาเราใส่ข้าวโพดลงไป แล้ว ลูกตุ้มจะตี ฝักข้าวโพดเข้าหาตะแกรงแล้วเมล็ดก็จะร่วงไปทางข้างหน้าครับ
อันนี้จะเป็นส่วนปูเล่นะครับ ตัวบนนี่ใช้ สิบสอง นิ้วครับหน้ากว้างแล้วก็เป็นร่อง บี แล้วก็ตัวล่างเป็น สาม สามนิ้วครึ่งนะครับรูยี่สิบแปดครับ รูยี่สิบแปดตัวนี้ก็เป็นรูหนึ่งนิ้วครับตุ๊กตาที่เราใช้ก็หนึ่งนิ้ว แล้วตัวนี้เป็น แกนเพลาครับ สายพานนี่เราใช้เบอร์ เอ หกสิบสาม ครับเป็นสายพาน เอ หกสิบสาม มอเตอร์นี่ มอเตอร์นี้สองแรงครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ครับปิดเปิด เอ่อสำหรับวัตถุประสงค์นะครับที่เราทำเครื่องสีข้าวโพดนี่ครับ เพราะว่า บ้านของเพื่อนเราได้เลี้ยงเลี้ยงไก่ครับแล้วก็ ต้องการนำเมล็ดข้าวโพดไปให้สัตว์เลี้ยงครับ ไก่นะครับแล้วก็ เอ่อวัตถุประสงค์เดิมมันเป็น ห้าฝักต่อหนึ่งนาทีครับแต่วันนี้เราจะมาทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวครับคือข้าวโพดที่เราไปหามานะครับ จากที่ไร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองให้ดูนะครับเราใส่เข้าไปสิบฝัก แล้วเริ่มทดลองเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเมล็ดจะออกนี้ครับ แล้ว นี่ครับ เมล็ดจะออกตรงร่องนี้ครับ นี่เมล็ดข้าวโพดที่สามารถย่อยออกมาได้ครับเอาไปให้อาหารสัตว์ครับ ให้สัตว์กินพวกไก่พวกหมูครับ
และพวกผมต้องขอขอบคุณ ผู้ควบคุมโครงการอาจารย์ชูชาติจุลาพันธ์และคณะกรรมการทุกท่าน พวกผมขอจบการนำเสนอเครื่องสีข้าวโพด ขอขอบคุณครับ